สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่บ้านนาเพียงใหม่ครับ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครครับ บรรยากาศครับยามมื้อแลงครับ ทีมงานแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ วันนี้งานบุญประจำปีครับ พร้อมกับผ้าป่าการกุศลครับ แก่นนครบันเทิงศิลป์สอดแจ้งครับมื้อแลง มาเด้อพี่น้องนะครับ มื้อแลงนะครับผมแก่นนครบันเทิงศิลป์สอดแจ้งอย่างแท้แน่นอนครับ ศิลปินจากเมืองดอกคูณเสียงแคนนำผลงานการแสดงครับ มาฝากพี่ฝากน้อง ชาวจังหวัดสกลนครครับ งานบุญอันยิ่งใหญ่ ตอนนี้หันมาทางหลังเวทีครับผม สร้างไฟครับสร้างไฟ รถเป็นไร ยามเว้นครับพี่น้องครับ บรรยากาศกลางวันครับ หลังเวที
เขาก็บอกแล้วบอกกับมันตัว
อันนี้คอตูมครับแผนกปักขน สวัสดีครับ บ๊ายบายเนี่ย อันนี้คอตูมครับ คอตูม อันนี้แผนกขนครับ แผนกขน สวยครับ อลังการครับพี่น้องครับ อันนี้พอพญาเห็นยังครับเนี่ย
โอ้กำลังเก็บชุดอยู่ซักชุด
ซักชุด
ไปให้เขาแล้ว
ซักชุดตากชุดออกงานหลายมือว่าตอนได้ซักชุด
มันไปทั้งเขาแล้วครับสวัสดีครับ
มาเบิ่งทางด้านบนเวทีครับพี่น้องครับ มาอ้อมไกลแถแผงหน้าคือสิได้ทิปบัดเนี่ย สวัสดีครับ แผนกหยังครับนี่
แผนกฉาก
แผนกฉากสิ
ความสวยงามของเวที
ผู้อยู่เบื้องหลังครับความสวยงามครับพี่น้อง
แบตจะหมดแล้วนี่ แบตเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวไม่มีที่ชาร์จเลย
นี่นะครับพี่น้องทีมทีมงานแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ แต่ละแผนกยามมื้อเว้นครับ มือมิกครับมือมิกสุดหล่อ
ลานางเอ๋ย หัวเจ้ามีอาย
มื้อนี้เดินกว้างครับผม งานบุญประจำปีครับบุญเดือนสี่พร้อมกับผาเวทผาป่า มาเด้อพี่น้องกุสุมาลย์พี่น้องสกลนคร พี่น้องนาแกพี่น้องนครพนมครับอยู่บ่ไกลบ่ไกลครับมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับมื้อแลงซอดแจ้งครับ เอาเอาไว้ส่ำนี้ครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ